เพื่อนๆพี่ๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปนะคะ ตอนเช้าเนาะเขาฝากมาบอกคุณว่ารายเช้านี้จะเป็นคลิป Pick A Card นะคะ มีตัวเลือกให้เพื่อนๆเลือก2ตัวเลือกนะคะ เลือกจากครีมนะคะทาหน้ากับตัวเสือน้องเสือเนาะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปขอบคุณนะคะสำหรับทานสแตมป์ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอบคุณที่สมัครสมาชิกนะคะ แล้วก็ใครต้องการสมัครสมาชิกมี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทสมัครได้นะคะ กด ใต้คลิปนะคะ หรือกดลิงก์ได้ดูได้เลยนะคะ หรือจะทักไปสอบถามในไลน์ก็ได้เนาะน่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะขออ่านไพ่กองแรกนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เฉลิมฉลองกันไหม คิดถึงจังเลย เธอเหมือนแสงสว่าง เธอเหมือนดวงอาทิตย์ เธอเหมือนคนที่มีเมตตาจิต เธอเหมือนคนที่ช่วยเหลือผลักดันฉัน มันมากกว่าเพื่อน มันมากกว่าคนรัก มันเหมือนเป็นความเข้าอกเข้าใจ มันเหมือนเป็นสิ่งดีๆให้กัน ฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันควรจะชัดเจนกับใคร แล้วให้เธอรู้ไว้เลยนะ ถ้าฉันบอกว่าฉัน รักก็คือรัก ถ้าฉันบอกว่าคบก็คือคบ แล้วฉันจะเด็ดขาดแล้วมั่นคงชัดเจน ไม่เปลี่ยนใจ ฉันจะทำทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ให้มันดีที่สุด ขอบคุณนะที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีกำลังในการทำงาน ขอบคุณที่เป็นแรงผลักดันทำให้ฉันรู้สึกว่าอยากมีความมั่นคง ตั้งแต่ฉันเจอเธอชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะ มันเปลี่ยนแปลงได้เพราะความใจดีของเธอ มันเปลี่ยนแปลงได้เพราะแสงสว่างในความคิดของเธอ ทัศนคติในแง่บวกของเธอ ขอบคุณมากๆนะ นี่คือข้อความตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรนะคะสอสลานะคะ ตัว G นะคะ ตัว U นะคะ ตัว V หรือเลข 7 นะคะสระอา ตัว C นะคะ หรือตัว J นะ ตัว D ค่ะ เลข 3 นะคะ เลข 5 3 3 5 นะคะ 3 3 3 5 นะคะ วันนะคะ จะเป็นวันจันทร์ จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ เสาร์นะคะ ถ้าจะเป็นธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนกุม ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่กองที่2เลยนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทางสแตมป์นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครต้องการสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท 100 บาทสมัครได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ขยันทำมาหากิน เพื่อจะกลายเป็นคนที่เติบโต เพื่อเป็นกายที่เป็นคนที่มั่นคงกว่านี้ ฉันรู้ว่าในสายตาคนอื่นอาจจะชมว่าฉันเก่ง ฉันมีความสามารถ แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันยังไม่คู่ควรกับเธอ ฉันอยากเป็นคนที่คู่ควรมากกว่านี้ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าการที่จะเป็นผู้นำเธอได้ การที่จะดูแลเธอได้ ฉันต้องมีความมั่นคง ต้องมีเงิน ต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้ ฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมหรือยังไม่ถึงจุดนั้น เงินฉันมันยังไม่พอที่จะดูแลหรือเยียวยาเธอได้ ฉันก็เลยพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้กลายเป็นคนที่สมบูรณ์มากกว่านี้ เพื่อที่จะให้เธอมีความสุข เพื่อที่เธอจะได้ไม่เดินหนีจากฉันไป แม้บางครั้งเธอจะรู้ว่าฉันรู้สึกเป็นคนนิ่งๆเงียบๆดูมีอีโก้ดูเหมือนไม่สนใจ ไม่ใช่นะ ฉันสนใจเธอถึงได้พยายามจะทำให้อนาคตมันดีกว่านี้ อนาคตฉันมันรู้สึกว่ามันยังไม่เทียบเท่าเธอ ยังไม่สามารถดูแลเธอได้ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน การเงินฉันเองก็ยังไม่มั่นคงเลย เพราะฉะนั้นฉันขอเวลาพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านี้ แล้วเมื่อฉันดีขึ้นกว่านี้แล้ว ฉันจะมาดูแลเธอนะ นี่คือข้อความนะคะ ที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ตัว C นะคะ ตัว M ตัว W ตัว D ตัว N ตัว Z ตัว Q ตัว K ตัว X ตัว G นะคะ เลข3นะคะ เดือน3 33นะคะ ธาตุนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ราศีเมษนะคะ โดดเด่นไปที่ธาตุดินเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆค่ะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์อังคารวันพฤหัสนะคะ วันศุกร์วันเสาร์นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย